ครับ เรามาทดสอบการใช้นะครับ Keyboard กับ iPhone หรือ iPod touch นะครับ หรือ iPod touch นั่นเองนะครับ หรือนะครับ iPad นะครับ วิธีการใช้ Keyboard กับร่วมกับอุปกรณ์ที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ นี่คือ Keyboard ของ Apple นั่นเองนะครับ เป็น Keyboard ไร้สาย แล้วก็คลาสสิกมาก ไม่มีภาษาไทยนะครับ แต่ก็พิมพ์ภาษาไทยได้เหมือนกัน อันดับแรกให้ทำการนะครับ รีเซ็ต อ่า นี่ก่อนนะครับ Keyboard ก็คือกดค้างไว้เห็นไฟสีเขียวไหมครับ กดค้างไว้ให้กับ Keyboard ก็คือการรีเซ็ต เหมือนกับหูฟังบลูทูธทั่วไปนะครับ โอเคไหมครับ กดค้างไว้นะครับ โอเค จากนั้นก็มาจัดการกับนะครับ ตัว iOS นะครับ ตัว iOS เองก็ไปที่นะครับ เมนู Setting ตรงนี้นะครับ แล้วแต่ตั้งไว้ตรงไหนนะครับ ไปเมนู Setting นะครับ ก็คลิกได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะเห็นเมนูนะครับ เลื่อนมานะครับ มาที่ General หรือทั่วไปนั่นเอง โอเคนะครับ คลิกเข้ามา จากนั้นก็จะมีเมนูตัวแรกเลยครับ เมนูที่สามก็คือเจ้า Bluetooth แล้วก็ไปเปิดซะ on นะครับ on ตอนนี้ผมจะลบของเก่าผมก่อน เพราะว่าผมเคย compare ไว้แล้วนะครับ เคยติดตั้งไว้แล้วนะครับ นี่คือการลบอันเก่าออกแล้วก็ pair ใหม่นะครับ มันก็จะทำการค้นหาเห็นนะครับ เป็น Keyboard นะครับ not pair แต่อย่าลืมว่าตัว Keyboard เราเห็นไหมรีเซ็ตเห็นปุ่มไฟเขียวไหมครับ มันกำลังค้นหา ก่อนหน้านี้เรากดกดค้างไว้เห็นไหมครับ ดูที่มือผมนิ้วนิ้วผมนะครับ อ่า เสร็จแล้วผมมาดูที่ตัว iOS เรานะครับ อ่า แล้วก็กด pair นะครับ no แล้วก็กดให้มันจับคู่กัน อ่า ได้เลยครับแล้วครับ ได้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะบอกรหัสเหมือนกับบลูทูธกับบลูทูธที่จับกันทั่วไปนะครับ รหัสที่ผมได้คือ หกศูนย์หนึ่งเก้า จากนั้นก็มาที่ Keyboard นะครับ เราก็พิมพ์ หก นะครับ ศูนย์ หนึ่ง เก้า แล้วกดนะครับ อ่า return หรือ enter ตรงนี้ปุ๊บนะครับ โอเค เอาอีกรอบนะครับ อ่า ผมก็กดใหม่ จับคู่ใหม่นะครับ ได้หมายเลขมาแล้วครับ อ่าเจ็ด หนึ่งแปดศูนย์ต้องรีบพิมพ์ก่อนนะครับ เจ็ด หนึ่งแปดศูนย์ผมกด enter นะครับโอเค นะครับนะฮะมันก็จะทำการ ยังไงครับ เชื่อมต่อได้เห็นไหมครับส่งสุข Keyboard ตรงนี้นะครับ พอเชื่อมต่อได้แล้วก็มาทดสอบกันเลยผมจะเข้าไปยัง แอปพลิเคชันที่สามารถพิมพ์ได้เอาแบบนี้ก็แล้วกันที่แถมมากับ ตัว iOS เองนะครับก็คือ Note คลิกไปนะครับ ผมก็จะลองทำการ new นะครับผมลองพิมพ์ดูนะครับ ลองพิมพ์ตั้งค่าตั้งไว้ดูนะครับลองพิมพ์นะครับ พิมพ์สวัสดีนะครับ สวัสดี ประเทศไทย ไทยเห็นไหมครับ หรือผมจะเปลี่ยนภาษานี่ครับมาดูปุ่มตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาที่ปุ่มเปลี่ยนภาษาของเครื่อง Mac คือกด Command แล้วก็กด Space Bar ดูที่จอนี่ครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีให้เลือกภาษาได้เลยนะครับลองพิมพ์ Hello ผมจะพิมพ์ภาษาไทยนะภาษาอังกฤษนะครับ Hello นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ Hello Thailand Thailand นะครับโอเคไหมครับ ง่ายไหมครับหรือนะครับบางคนนะครับไปซื้อโปรแกรมเพจนะครับที่ผมไปซื้อของชุด iWork นะครับที่ใช้เหมือนกับเครื่อง เครื่อง อ่า เดี๋ยวนะครับอ่าเข้าผิดอันไปเข้าอ่านี่ครับ ไปเข้าชุดนี้เป็นชุดเหมือนกับเป็นชุดอ่าออฟฟิศของเครื่อง Mac นะครับอยู่บน iOS ก็มีทำงานได้เหมือนกันแต่หน้าตาจะเล็กกว่าเท่านั้นเองโปรแกรมเพจก็คือคล้ายๆกับโปรแกรม Word นั่นแหละครับ อ่าโอเคผมคลิกเข้าไป นะครับ ผมก็ไป New นะครับ แล้วก็ Create แล้วก็เลือกเอกสาร เลือกแบบนี้ก็แล้วกัน อ่าก็ได้เอกสารมา ใหม่ผมก็พิมพ์ได้เลย เรา เนี่ยเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนที่ Keyboard ให้มัน Active เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็เรา รัก เมืองไทย นะครับโอเค มันก็จะได้แล้ว โอเคไหมครับลองไปฝึกดูนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ iPod iPad iPod Touch นะครับตัวนี้ก็ตั้งค่าเหมือนกันนะครับเราตั้งค่าเหมือนกันคือมาที่ Setting นะครับมาที่ Setting เสร็จแล้วก็มาที่ General General เสร็จแล้วก็มาที่อะไรครับ Bluetooth นะครับ เห็นไหมครับสองระบบปฏิบัติการนี้นะครับไม่ใช่สอง สอง device นี้ก็เป็นใช้ระบบระบบปฏิบัติการเดียวกัน โอเคนะครับลองไปทำดูสวัสดีครับ